เป็นเมียน้อยคนอื่นเขาอะไม่อายบ้างหรือไง ไอ้ฟุกผัวเองซวยไปกับเมียน้อยจริงๆด้วย ลงมาเดี๋ยวนี้นะนางเมียน้อยหน้าด้านทำเป็นอายไม่กล้าลงมาเลยไง
นี่เธอเป็นบ้าหรือไงมาทุบรถฉันเนี่ย
โหตัวดีมันไปไหนแล้วเนี่ยโทรไปก็ไม่รับไปกับเมียน้อยนั่นแน่ๆเลย
รถคันนั้นอ่ะมันเป็นรถของฉันฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ
ฮัลโหลฟุกนี่คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย ลงมาเดี๋ยวนี้นะนางเมียน้อยหน้าด้านทำไมทำเป็นอายไม่กล้าลงมาเลยไงทีไปแย่งผัวเขามาไม่เห็นอายเลย ลงมาเดี๋ยวนี้
นี่เธอเป็นบ้าหรือไงมาทุบรถฉันเนี่ย
ก็นี่มันรถของผัวฉันแล้วเธอมานั่งอยู่ในรถผัวฉันเนี่ยถ้าไม่ใช่เมียน้อยแล้วเธอเป็นใคร
รถคันนี้เป็นชื่อฉันถูกต้องทุกอย่างเธอนี่มาแอบอ้างอะไรเนี่ยเป็นสิบแปดมงกุฎหรือเปล่า
แต่ฉันจำได้ทั้งทะเบียนรถสีรถยี่ห้อรถเนี่ยคือรถของฉันแล้วสรุปแกนั่นแหละที่เป็นใครกันแน่
แกต้องกลับไปเคลียร์กับผัวแกที่บ้านไม่ใช่มาทำร้ายรถคนอื่นแบบนี้
เฮ้ย ตัวดีเอ้ย เฮ้ย หัวตัวดีมันไปไหนแล้วเนี่ยโทรไปก็ไม่รับ เฮ้ย นั่นมันฟุกนี่นะ แล้วปิดเครื่องด้วยนะ มีลับลมคมใน หรือว่า ไปกับเมียน้อยนั่นแน่ๆเลย
ที่นี่น้ำสวยดีเนอะ
เฮ้ย นั่นมัน ฟุกกับ เมียน้อยจริงๆด้วย มายืนพอดรักกันอยู่ตรงนี้นี่เอง หายไปไหนแล้วเนี่ย ไวจริงๆเลย เฮ้ย ไอ้ฟุก โถ่หัวเองซวยไปกับเมียน้อยจริงๆด้วย โอ้ย โอ้ย ฮัลโหลฟุก
ฮัลโหลครับ ว่าไงมิว
นี่ คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็รอคุณอยู่ที่ทะเลสาบในหมู่บ้านไง
โอเค งั้นก็รอฉันอยู่ที่นั่นนั่นแหละ เดี๋ยวฉันรีบไป นางเมียน้อย หยุดเดี๋ยวนี้นะนางเมียน้อยหลักฐานคาตาขนาดเนี้ยเป็นเมียน้อยคนอื่นเขาอะไม่อายบ้างหรือไง
มิว ผมไม่ได้มีเมียน้อยนะ ผมมีคุณแค่คนเดียวอะ
หลักฐานมันชัดขนาดนี้อะฟุกฟุกจะพูดอะไรอีก แล้วถ้ามันไม่ใช่เมียน้อยฟุกทำไมฟุกถึงให้มันมาขับรถของเราได้ ตอบมาดิฟุก ตอบมาดิจะเงียบทำไมอะ
นี่ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ รถคันนั้นอ่ะมันเป็นรถของฉันแล้วแฟนเธอเนี่ยก็คือแฟนฉัน เขาเป็นคนขโมยรถของฉันมาแล้วที่เธอทุบรถฉันเมื่อเช้าอ่ะฟุกเขาก็เป็นคนเอารถมาคืน
กาฟิล มิว ที่ผมนอกใจกาฟิลอ่ะ เพราะผมรักคุณรู้ไหม และที่ผมขโมยรถมา เพราะผมต้องการรถไปรับไปส่งคุณตอนทำงาน ผมเห็นคุณเลิกงานดึกดึกดื่นดื่น ผมเป็นห่วงคุณนะคุณรู้ไหม มันอันตรายมากนะ
ฉันขอโทษนะคะ ฉันก็คิดว่า คุณไปมีเมียน้อยอ่ะ แต่ที่ไหนได้ ฉันต่างหากที่เป็นเมียน้อย
คุณไม่ต้องห่วงนะคะวันนี้ฉันได้เจอกับฟุกเราได้คุยกันแล้วค่ะว่าเราจะเลิกกันด้วยดี
ฟุกคะ ความห่วงใยของคุณอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องใช้รถก็ได้ แค่มิวรู้ว่า ฟุกห่วงใยมิว แค่นี้มิวก็ดีใจแล้วค่ะ
นี่ครับ ผมขอโทษคุณจริงๆนะกาฟิล
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเข้าใจ หลังจากนี้ฉันก็ขอให้คุณทั้งสองคนใช้ชีวิตรักกันอย่างมีความสุขนะคะ ฉันไปก่อน